ประเทศไทยได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มานับตั้งแต่ปี 2563 หลังจากนั้นประเทศไทยได้ปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุค New Normal ที่ต้องมีมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ ซึ่งในประเทศไทยได้มีการศึกษาถึงสายพันธุ์ที่มีการระบาดในไทยเรียบร้อยแล้ว แต่เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้ ปัจจุบันได้มีการกลายพันธุ์เปลี่ยนสถานะเพื่อความอยู่รอดของเชื้อ อย่างเช่นในประเทศอังกฤษ หรือที่เรียกกันว่าโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษ มีที่มาที่ไปอย่างไร และแตกต่างจากสายพันธุ์ทั่วไปที่กำลังระบาดในไทยตอนนี้อย่างไร ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทำการศึกษาและถอดรหัสสายพันธุ์ได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.
เราบอกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมีตั้งหลายสายพันธุ์ แต่เดิมเนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดหวัดธรรมดาที่พบกันบ่อยๆเนี่ยนะครับก็เป็นโคโรนาไวรัสที่พบเป็นประจำอยู่แล้วที่ทำให้เกิดหวัดในเด็ก ต่อมาก็มีโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น เพราะว่ามันเกิดการข้ามสายพันธุ์ เราเชื่อว่าจากสัตว์สู่คน จนมาถึงในปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าก็เกิดโรคอุบัติใหม่ นะมาจนถึงทุกวันนี้ที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงในรอบ 100 ปีทีเดียว นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นโรคโควิด -19 สิ่งที่เราติดตามที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่เรากลัวมากก็คือมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม เกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือกลายพันธุ์ในประเทศอังกฤษ โดยจริงๆแล้วเชื่อว่าเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมมาจนถึงพฤศจิกายน แล้วอังกฤษเองเนี่ยเริ่มสังเกตในเดือนธันวาคม
จากการศึกษาวิจัยทางพันธุกรรมและระบาดวิทยาเชิงโมเลกุลของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สายพันธุ์อังกฤษที่ทั่วโลกกำลังกังวลนั้น คุณสมบัติของสายพันธุ์นี้คือ มีการเปลี่ยนกรดอะมิโนที่ตำแหน่ง 501 เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลให้ไวรัสจับกับเซลล์ผิวของมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้น จึงทำให้แพร่กระจายและระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยอีกด้วย แต่สายพันธุ์อังกฤษนี้ไม่มีผลต่อระบบภูมิต้านทานหรือวัคซีน เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สายพันธุ์อังกฤษ จึงได้กลายมาเป็น VOC หรือ Variant of Concern วาระสำคัญของวงการแพทย์ทั่วโลกที่ต้องให้การพิจารณาในทันที
สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับนะฮะเราเองเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับให้ถอดรหัสพันธุกรรมติดตามอยู่ตลอดเวลาเราได้ถอดรหัสพันธุกรรมนะฮะในผู้ป่วยที่อยู่ในสถานกักกันที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ แล้วเราก็รู้อีกว่าโคโรนาไวรัสตัวนี้ที่เรียกว่า SARS-CoV-2 หรือไวรัสก่อโรคโควิด -19 นี้คงไม่หมดไปจากโลกนี้แน่นอน เพราะขณะนี้เนี่ยนะครับมีผู้ป่วยในทุกประเทศของทั่วโลก อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อมันไม่หมดไปจากโลกนี้นะฮะการที่จะให้โรคนี้สงบได้เนี่ยนะครับก็คือให้ทุกคนมีภูมิต้านทาน แล้วก็เมื่อติดเชื้อต้องไม่ก่อโรคหรือก่อโรคให้น้อยที่สุด หรือก่อโรคให้เป็นเพียงแค่หวัดธรรมดา นะครับถ้าทุกคนมีภูมิ เพราะฉะนั้นวัคซีนในปัจจุบันจึงเน้นในเรื่องของการลดความรุนแรงของโรค เหตุการณ์ในปัจจุบันมันเพิ่งเป็นเพียงปีเดียวนะฮะแล้วการเปลี่ยนแปลงของไวรัสก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตามแต่ นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสามารถทำการถอดรหัสพันธุกรรมได้รวดเร็วมาก
สำหรับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษ ในขณะนี้ยังไม่มีการพบการแพร่ระบาดในประเทศไทย ซึ่งทางศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ ได้ทำการถอดรหัสสายพันธุ์ ศึกษาวิจัย และให้แนวทางในการป้องกัน นอกจากนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือมช.ยังมีการต่อยอดให้มีการศึกษาพันธุกรรมของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ต่อไป เพื่อการรับมืออย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงให้ข้อควรระวังในการปฏิบัติตนเองในชีวิตประจำวันของประชาชนคนทั่วไป เพื่อลดจำนวนของผู้ติดเชื้อในประเทศไทยให้น้อยลงที่สุด